7 บทเรียนชีวิต ที่โรงเรียนไม่เคยสอน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ใช้ชีวิต พื้นที่เล็กๆสำหรับคนที่อยากเข้าใจชีวิต มากกว่าพยายามเอาชนะชีวิต ที่นี่เราไม่รีบเติบโต แต่เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายไปด้วยกันครับ คุณเคยรู้สึกไหม ว่าเราเรียนอะไรมาเยอะมากในชีวิต แต่พอออกมาทำงานจริง กลับรู้สึกว่าสิ่งที่เราใช้ได้จริงมันมีแค่ไม่กี่อย่าง เราเคยท่องสูตรคณิต เคยจำชื่อประเทศในแผนที่ เคยเขียนเรียงความยาว5หน้า แต่สิ่งที่ไม่มีใครสอนเราเลยก็คือ จะอยู่กับความกลัวยังไง จะรักษาความสัมพันธ์ยังไง จะเข้าใจตัวเองยังไงในวันที่ทุกอย่างดูสับสนไปหมด วันนี้ผมอยากชวนคุณมาฟัง 7 บทเรียนชีวิตที่โรงเรียนไม่เคยสอน สิ่งที่ถ้าเราได้รู้ตั้งแต่วัย 20 ผมเชื่อเลยว่าชีวิตเราจะเบาขึ้น และเข้าใจมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ บทเรียนที่ 1 ยิ่งพูดน้อย คำพูดเรายิ่งมีค่า ตอนเรียนหนังสือเราเคยคิดว่าใครพูดเก่งคือคนเก่ง ใครกล้าพูดเยอะคือคนมีอิทธิพล แต่พอโตมาผมถึงได้รู้ว่า คนที่ฟังเป็นต่างหาก คือคนที่มีพลังจริงๆ ผมเคยพยายามพูดให้ดูฉลาด แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่าคำพูดผมลอย คนฟังจำไม่ได้เลยว่าผมพูดอะไร จนวันหนึ่ง มีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งพูดกับผมว่า บางทีนะ บางคำที่เราพูดช้าๆ แต่พูดด้วยความเข้าใจ มันดังกว่าการพูดทั้งวันแบบไม่หยุดเลยนะ และมันจริงมากครับ เพราะเวลาคุณเลือกพูดเฉพาะสิ่งที่จำเป็น คนฟังจะรู้สึกว่าคำพูดของคุณหนักแน่น ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะมาจากใจที่นิ่ง พูดให้น้อยลง แต่หมายความให้มากขึ้น พูดช้าลง เพื่อให้คนได้ยินสิ่งที่อยู่ระหว่างคำพูดนั้นด้วย บทเรียนที่ 2 ถ้าไม่ปล่อย คุณจะถูกลาก มีบางคนบางเรื่องที่เราอยากเก็บไว้ในชีวิต แต่ยิ่งเก็บไว้มันยิ่งทำให้เราเจ็บ ผมเคยมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่เคยดีมากกับผม แต่วันหนึ่งเขาเริ่มเปลี่ยนไป ผมก็ยังพยายามอยู่กับภาพเดิม ไม่ยอมรับว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมพยายามรั้งจนสุดท้ายมันกลายเป็นผมเองที่ถูกลาก ลากด้วยความเสียใจ ลากด้วยความคาดหวังที่ไม่เป็นจริง ปล่อยไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่คือการเลือกที่จะเดินต่อ โดยไม่แบกน้ำหนักของอดีตไปด้วย เหมือนเราถือก้อนหินไว้ในมือแน่นๆ มันไม่ได้ทำให้เราปลอดภัยขึ้นเลย มันแค่ทำให้เราเหนื่อยขึ้นเท่านั้น บทเรียนที่ 3 คุยกับคนในเรื่องมากกว่าคุยกับคนรอบเรื่อง ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะกับคนรัก เพื่อนหรือครอบครัว เรามักจะเผลอบ่นกับคนอื่น แต่ไม่เคยคุยกับเจ้าของเรื่องจริงๆ บางทีเราทะเลาะกับแฟน แต่กลับไประบายกับเพื่อน เรามีปัญหากับหัวหน้า แต่บ่นให้คนอื่นฟังในไลน์กลุ่ม แต่ปัญหาทั้งหมดมันไม่ได้หายไป มันแค่เดินเป็นวงกลม เพราะเรายังไม่ได้คุยกับคนที่สามารถแก้มันได้จริงๆ ถ้าวันนี้คุณมีเรื่องอึดอัดใจกับใคร ลองหาจังหวะคุยตรงๆด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คุณจะเห็นเลยว่าหลายเรื่องที่ดูใหญ่ จริงๆ แล้วมันแค่รอให้ใครสักคนกล้าคุยก่อน เท่านั้นเอง บทเรียนที่ 4 คนเราจะเห็นธาตุแท้ ตอนเขาเครียด ตอนที่ทุกอย่างดีมันง่ายที่จะใจดี แต่ตอนที่ทุกอย่างแย่นั่นแหละ เราจะเห็นตัวตนที่แท้จริง สังเกตไหมครับว่าบางคนเวลามีปัญหาเขาเลือกจะหันมาคุยดีๆ แต่บางคนกลับระเบิดใส่คนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว เพราะความเครียด มันคือแว่นขยายของนิสัย อย่าตัดสินใครตอนเขากำลังสบาย จงดูเขาตอนที่เจอเรื่องยาก เพราะนั่นคือเวลาที่หัวใจของคนเราเปลือยที่สุด บทเรียนที่ 5 คุณไม่ได้ได้ในสิ่งที่คู่ควร แต่ได้ในสิ่งที่คุณยอมรับได้ เราเคยได้ยินคำว่าฉันสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ แต่น้อยคนที่กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดี เราไม่ได้ได้ในสิ่งที่เราสมควรได้ แต่เราได้ในสิ่งที่เรายอมให้เกิดขึ้นในชีวิตเรา ถ้าคุณยอมให้ใครพูดไม่ดีกับคุณ เขาก็จะพูดแบบนั้นอีก ถ้าคุณยอมให้ใครล้อเลียนความฝันของคุณ เขาก็จะไม่เคารพมันอีกเลย เส้นขีดของความเคารพเริ่มจากเราวาดเองครับ ไม่ต้องเสียงดัง ไม่ต้องทะเลาะ แต่ให้ชัดเจนกับตัวเองว่า อะไรที่เรายอมและอะไรที่เราไม่ยอม บทเรียนที่ 6 บางคนรักเวอร์ชั่นเก่าของเรา เพราะเขาควบคุมได้ เคยไหมครับที่มีคนพูดว่าคิดถึงเธอคนเดิมจัง หรือเมื่อก่อนเธอดีกว่านี้คำพูดนั้นบางทีมันไม่ใช่คำชม แต่มันคือความพยายามจะดึงคุณกลับไปเป็นคนเดิม เพราะตอนนั้นคุณยังไม่กล้าโต คุณยังไม่กล้าพูดว่าไม่ คนบางคนไม่ได้คิดถึงเรา เขาคิดถึงเวอร์ชั่นที่เขาสั่งได้ของเราเท่านั้น อย่าเสียใจที่คุณเปลี่ยน เพราะการเติบโตของคุณอาจไปสะเทือนโลกที่เขาคุ้นเคย ถ้าเขารักคุณจริง เขาจะรักคุณในแบบที่คุณกำลังเป็น ไม่ใช่ในแบบที่เขาอยากให้คุณกลับไปเป็น บทเรียนที่ 7 ถ้าเขาไม่ตอบ แปลว่าเราไม่ใช่ลำดับแรกในชีวิตเขา ยุคนี้เราชินกับคำว่า ขอโทษนะ ช่วงนี้ยุ่ง หรือเราขี้เกียจแชทไม่ค่อยตอบใครเลย แต่ความจริงคือ คนเราไม่ได้ยุ่งเกินไปสำหรับคนที่สำคัญ เราทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาวันละเป็นร้อยครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ตอบคุณ ไม่ต้องตีความลึก แค่เข้าใจว่า คุณไม่ได้อยู่ในความสำคัญของเขาเท่านั้นเอง อย่าฝืน อย่าไล่ตาม อย่ารอใครที่ไม่อยากอยู่ เพราะระหว่างที่คุณรอใครบางคน อาจมีคนอีกคนหนึ่งที่อยากเข้ามา แต่คุณยังไม่เปิดประตูให้เขาเลย สุดท้ายนี้ 7 บทเรียนนี้ไม่ได้มีไว้ให้ท่อง แต่มันมีไว้ให้ใช้ เพราะโรงเรียนสอนให้เราสอบผ่าน แต่ชีวิตสอนให้เราผ่านให้ได้ โดยไม่ต้องสอบ ขอบคุณมากครับที่ติดตามฟังกันจนจบ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ให้พลังบวก หรือช่วยคุณเข้าใจชีวิตมากขึ้น ผมอยากขอแรงสนับสนุนเล็กๆ น้อยๆ กดติดตามช่องใช้ชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างคอนเทนต์ดีๆ ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ